สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ขอต้อน่รับเข้าสู่รายการคัทลีศรีพรรณโชว์ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชว์
คัทลีศรีพันโชว์ พบกับเราทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเวลานี้นะคะบ่าย
บาย
2ถึงบ่าย 2 ครึ่ง
ใช่ อยากจะบอกถึง feedback นิดนึง ที่เราออกอากาศไปแล้ว
โอ้โห ชื่นใจจนไม่รู้จะชื่นใจยังไงเลยอะ
ดีใจมากเลยเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะจะมีคนดูหรือเปล่า ตอนแรกแบบเอ๊ะหรือดูแล้วจะชอบไหมอย่างเงี้ยเกรงกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่หลายเรื่องเลยที่กังวล แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีน้องๆนะคะ น้องๆของแหม่มน้องๆของอ้นแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็แบบตอบรับมาได้ดี ก็ชื่นใจแล้วก็มีหลายๆคนบอกมาบอกว่าสนุกดีนะคะพี่คุยกันสนุกมากแต่ทำไมมันจบเร็ว ซึ่งก็โอเคเราก็ดีใจว่าไม่ใช่แบบนั่งดูจนแบบเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะจบสักทีอย่างเงี้ย
ถ้าเทียบกันว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีกับจบเร็วแล้วคิดถึงเนี่ยจบเร็วดีกว่า
ใช่
ชวนคุยนิดนึงว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนกุมภาพันธ์
อ่ะจริง
ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักวันที่1กุมภาเนี่ยเป็นวันแรกของเดือนซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นวันแรก
ซึ่งทราบทุกคนคงทราบทุกคนทราบ
วันที่2 ก็เป็นวันที่ต่อจากวันที่1
รู้แล้ว
มันเยอะไปเนาะ
มันละเอียดไปอ่ะ
14คือวันอะไร
วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
แล้วเดือนนี้ตั้งข้อสังเกตหรือไม่ว่าคือคนเคยถามเยอะแต่ว่าไม่ได้คำตอบเหมือนกับแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันว่าเอ๊ะทำไมกุมภาจะต้อง28หรือ29ทำไมเธอไม่30หรือ31เหมือนกับเดือนอื่นๆ
จ้ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนแล้วสรุปเดือนนี้ของกุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ย28หรือ29วัน
จะไปถามใครถูกป่ะ
ก็อ้างอิงจากปฏิทินอย่างเดียว
จะถามรัฐบาลทราบไหมหรือว่าจะถามคุณครูผู้สอนหรือจะถามนิสิตนักศึกษาจุฬาหรือถามใครดี
แต่สงสัยนะ
ทันใดนั้นถ้าดูเรานะคะแหมเราบอกอยู่แล้วเพียงแค่บอกเราเราก็จะทำไมรู้อยู่แล้วเหรอเปล่าเราไปเปิดดิกชันนารีมา
เราก็ไปหาข้อมูลมาอันนี้แค่หนึ่งเรื่องของวันนี้
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งสกปรกที่สกปรกมากในชีวิตประจำวันของเรารู้ไหมว่า10อันดับมีอะไรบ้าง
คุณพระพิธีกรเรียงลำดับสิ่งสกปรกแล้วค่ะ
<laughs> ดูซิเป็นอนามัยไหมล่ะ
อ๋อมีเลยว่าสิซึ่งเรานึกไม่ถึงว่ามันจะสกปรกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเจอทุกๆวันเดี๋ยวเราจะไล่มาให้จากอันดับสุดท้ายจนกระทั่งอันดับหนึ่ง
สิ่งสกปรกแล้วเดือนกุมภาพันธ์แล้วนี่เลยดีกว่าหักศอกเลย
จ้ะ
วิธีการสังเกตว่ายางจะแตกหรือไม่แตก
ทำไมมันกระโดดข้ามไปแบบว่าคนละเรื่องเดียวกัน
เอาเราต้องรู้ทุกเรื่องไง
อ๋อจริง
ถามได้ตั้งแต่สกกระเบือยันล้างผัก
นี่อ๋อมีวิธีการรู้ให้สังเกตว่ายางแตกยังไงตอน
หรือว่าวิธีการสังเกตยางเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนอาจจะไม่ได้สนใจ
เริ่มที่เรื่องอะไรก่อนกันดีคะ
เรื่องนี้เนี่ยค่ะเรื่องเดือนกุมภาพันธ์น้องก็อยากรู้เหมือนกัน
อ๋อเอาใกล้ตัวที่สุดอยากรู้ไหนเล่ามาสิ
เรามารู้ไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชมเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะหรือภาษาอังกฤษอ่านว่า
February
February ช่วงบรัวเนี่ยต้องมี R อยู่ใช่ไหม
ต้องมี R ด้วยนะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสไม่ได้แล้ว February ไม่
บอก เลยนี่
อันนี้
February อย่างงี้
February
ทางปฏิทินโรมันดั้งเดิมเนี่ยนะคะที่เริ่มต้นในเดือนมีนาคมมีเดือนเพียง10 เดือน 10 เดือนก็คือนับแล้วในใจเนี่ยเพียงแค่304 วัน
ค่ะ
โดยไม่มีเดือนในช่วงฤดูหนาวเอาไงล่ะคราวนี้ไม่มีฤดูหนาวงงไปหมดใช้ชีวิตยังไง
อ้าว นั่นน่ะสิ
ร้อนฝนร้อนฝนเสร็จร้อนฝนร้อนฝนยังไม่ได้
ไม่หนาวเลย304 วันเอ๊ะจริงๆมันก็ต้อง365 วันไง
ไม่พอไงทันใดนั้นทำยังไงดีต่อมาจูเลียสซีซ่าเก่งมากขึ้นไฮดรอลิกมาเลยจ้า
จ้ะ ขึ้นไฮโดรลิก
สร้างปฏิทินจูเลียสขึ้นมานะคะโดยมีการเพิ่มเดือนก็เพิ่มกันได้ง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อจริงๆไม่ได้เพิ่มเพราะว่ามันมีอยู่ในแบบหลักการทั่วไปมันอ๋อเป็นบุคคลคนเดียวที่เพิ่มขึ้นมา
บุคคลคนเดียวจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะคะเพิ่มเดือน2 เดือนก็คือเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์จูเลียสบอกว่าเป็นการเติมเต็มให้กับปีหนึ่ง
อ๋อก็เลยทำให้จาก304 วันเป็น365 วันจ้ะ
365 วันใช่ทำให้1ปีมี12 เดือน
ค่ะ
โอ้ยถ้าน้องเกิดก่อนจูเลียสน้องจะทำให้ปีหนึ่งมันมีสัก
58 เดือน
58 เดือนจะได้แบบได้เงินเยอะๆอะเวลาทำงานอะ แต่กว่าจะปีใหม่อะเนาะเหนียงคงยานมากอะค่ะ
โอ้โหแก่หน้าแก่
จูเลียสซีซ่าก็เป็นคนเติมเต็มนะคะเดือน
ก็เลยมี 12 เดือน
ใช่ค่ะก็คือกำหนดว่าเดือนคี่จะมี31วันแล้วก็เดือนคู่มี30วันจักรพรรดิออกุสตุสซีซ่าไม่พอใจเหวี่ยงจ้ะปากคว่ำเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
แต่น้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
น้องเล่าเหมือนน้องอยู่นั่งข้างๆจักรพรรดิเลยอ่ะ
แต่น้อง คุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกเวลาเล่าเห็นภาพนะไม่พอใจว่าเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นเดือนที่8เป็นเดือนคู่มี30วัน จึงอะไรรู้ป่ะคือไม่พอว่าโอ๊ยทำไมเดือนเกิดของฉันมันน้อยอ่ะฉันอยากให้มีอีกสักวันหนึ่ง
ทำอะไร คือกลัวไม่เท่ากับเดือนอื่น
ค่ะจึงทำอะไรรู้ไหมคะซึ่งทำได้ด้วยนะ ไปดึงวันออกจากเดือนกุมภาพันธ์1วันนิสัยถึงว่าทำไมเดือนเกิดฉันมันน้อย
วายก็คือไปดึงกันมาง่ายๆอย่างนั้นเลย
แล้วทำไมจักรพรรดิถึงดึงได้อะทำไม connection ดีอะ ไปดึงมาจากเดือนกุมภาพันธ์1วันทำให้เดือนสิงหาคมเนี่ยมี31วันเติมเต็มในเดือนเกิดของจักรพรรดิ
จ้ะ
และเดือนกุมภาพันธ์เดือนเกิดของดิฉัน มี28เลย29แปะไปแล้วแต่
จักรพรรดิอ๋อจักรพรรดิเป็นคน
ไปนี่เรื่องเมาหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ตายและเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ ไม่เขาบอกว่ามาที่มาคือวิกิพีเดียเลยนะอ้างอิงถูกต้อง
นั่น ส่วนในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเริ่มใช้เดือนกุมภาพันธ์ในปีพุทธศักราช 2432 ซึ่งตรงกับรัชกาลที่
ค่ะ
5 ที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทวงศ์วโรปการนะคะ เป็นผู้เสนอให้ใช้จักรราศีเป็นตัวกำหนดชื่อเดือน
อ๋อก็เหมือนราศีกุมราศีพิจิกอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่เอาราศีมาเป็นชื่อเดือน
อ๋อ
แต่ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราต้องคำนวณแล้วนะคะเขาบอกว่ามีวิธีการคำนวณหาว่าปีไหนจะเป็นปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี29หรือ28วัน
ขอเบิกตัวเครื่องคิดเลขค่ะ
มาเลยค่ะทำไมไม่ใช้ตั้งอย่างนี้ล่ะเราก็เป็นตั้งคูณหารเอาเองอะอย่างเงี้ยตั้งหารอะแบบกั้นข้อแบบตอนเด็กๆอะ
สมัยเราเรียนใช่ไหม
ใช่ก็ให้นำคริสตศักราชซึ่งปีนี้ปี 2555 คริสตศักราชอะไรคะนักเรียน กดค่ะ
2012 2012 เอาปีคริสตศักราชเป็นที่ตั้ง
ตั้งปั๊บหารด้วยอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อะไรคะ
4
หาร 4 ได้ 503ค่ะ
มีจุดทศนิยมไหมคะนักเรียน
ไม่มีค่ะ503ถ้วนๆเลยค่ะ
โอเคถ้าเป็นท้วนๆเนี่ยให้นักเรียนคิดว่าปีนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะมี29วันไหนลองกด2556
ไม่ใช่สิ2013
ใช่2013
หาร4 503.25
ถ้าปีไหนมีจุดขอให้คิดในใจลึกๆว่าในปีนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะมี 28 วัน
8 วัน มันเป็นหลักการสำหรับคนชอบเลขมากอ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าเอาคริสตศักราชตั้งแล้วหาร 4เราจะได้รู้ว่าในแต่ละปีเดือนกุมภานั้นจะมี29หรือ 28
หาร 4 ใช่ถ้าท้วนๆก็29วันในเดือนกุมภาพันธ์
ถ้ามีจุดทศนิยม
ก็28วันจบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับเรื่องที่นำมาฝาก
มีประโยช น์มากคราวนี้ถึงได้เกริ่นกันไว้นะคะสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลาย10อันดับสิ่งสกปรกที่ถูกใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำ10อันดับสิ่งสกปรกที่ถูกใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน
10ใช่ไหมคะเอา10ตั้ง
ไม่ต้องใช้เลขค่ะไม่ต้องใช้เลข
อ๋อไม่ต้องใช้แล้วในข้อนี้10 อันดับ
เราเริ่มที่อันดับสุดท้ายก่อนอันดับที่10ฟองน้ำล้างจาน
เปลี่ยนทุกเวลาเลย
ไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้หมายความว่า มันจะทำให้เชื้อโรคมันไม่มาหมักหมม
อ้าว
เพราะเวลาล้างเสร็จโอเคแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาล้างจานเนี่ยไม่รู้บ้านอื่นเป็นหรือเปล่าแต่บ้านพี่เนี่ยล้างเซตนี้สมมติอาหารเย็นทานเสร็จล้างแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะขยำน้ำขยำสบู่ออกให้หมดใช่ไหมคะหรือไอ้น้ำยาล้างจานออกให้หมดแล้วก็วางทำให้มีเชื้อโรคอาศัยอยู่เยอะมากในฟองน้ำ
ค่ะ ค่ะ เอาแล้วให้ฟองน้ำไปอยู่ที่ไหนล่ะถึงจะไม่มีเชื้อโรค
มันก็มีวิธีทำความสะอาดฟองน้ำก็คือเอาไปต้มหรือเอาเข้าไปในไมโครเวฟสัก60วินาทีหรือ1นาที
ฆ่าเชื้อโรคเหรอคะ
ฆ่าเชื้อโรคบ้างเพราะเราไม่เคยทำหลายๆบ้านที่รู้อาจจะเคยทำแต่ว่าเนี่ยเราอาจจะไม่เคยทำเพราะฉะนั้น
เนี่ยเหรอ ทำทุกมื้ออาหารน่ะเหรอคะ
ก็แล้วแต่เรา
ซึ่งไปต้มหม้อที่ต้มนั้นเราก็ไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทันใดนั้น
ทันใดนั้นเชื้อโรคไปหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เข้าไปในกระเพาะดีๆเราก็แยกสิเนอะแยกหม้อเนาะ
แหม เราก็แยกก็ต้องทำให้มันหรือไมโครเวฟไง
ไมโครเวฟก็เชื้อโรคก็ไปอยู่ใน
แต่ว่าในไมโครเวฟนั้นมันก็จะมีความร้อนเชื้อโรคก็จะเดสมอลเล่เสียชีวิต
เสียชีวิตอ๋อถ้าเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องอาจจะแบบเนาะ
ต้องห้ามส่องเลยอาจจะทำใจไม่ได้ อันนี้อันดับ10อันดับ9อยู่ใกล้ๆกัน
อะไรคะ
ซิงค์ล้างจานเขาบอกว่านี่นะคะในแต่ละตารางนิ้วเนี่ยมีเชื้อโรคอาศัยอยู่ถึง 500,000 ตัว
ใครนับเนี่ย
นักวิทยาศาสตร์นับ
เวอร์นักวิทยาศาสตร์ก็เวอร์แบบกัน1 2 3เพอแล้วล่ะ
นั่นแหละค่ะคือโอเคสิ่งเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องใช้ล้างจานล้างสิ่งสกปรกออกจาก
ค่ะ
อุปกรณ์จานชามอยู่แล้วแต่เรามีวิธีการทำความสะอาดซิงค์
ค่ะ
โดยที่ใช้เนี่ยนะคะน้ำส้มสายชูราดทำความสะอาดแล้วค่อยล้างตามด้วยน้ำเปล่าอีกทีก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ดี
น้ำส้มสายชูราด
จ้ะ
แล้วเจอที่ไหนไปทำอาจารย์ล่ะคะ
ก็ซื้อมาเผื่อไหมคะขวดนึงเอาไว้ทำอาจารย์อีกขวดนึงเอาไว้ทำความสะอาดซิงค์ล้างจาน
อ๋อเผื่อ แล้วบ้านเรา30 ปีแล้วเนาะสมมติเอาไปราดซิงคงแบบโอ๊ยไม่ทันแล้ว เนี้ย
โอ้จริงเธอทำอะไรเนี่ย
ว่าประหลาดสมมติ หล่อนทำอะไรเอาอะไรมาลาดอะไร นี่มันบ้านฉัน
อันดับที่8อ่างอาบน้ำ
ก็มันสะอาดอยู่แล้วสบู่เหลวไม่เหลว
เราอะสะอาดแต่ว่ามันคราบมันจะเกาะอยู่ตามอ่างตามขอบไงคราบสบู่คราบขี้ไคลไขเอ้ย
แชมพู คราบเนี่ย
อ๋อ
ยังพอขัดได้แต่ที่ขนลุกเป็นไหมผมที่อยู่ตรงอ่างอ่ะโอ้โห
ต้องอันนี้เลยนะต้อง
เหมือนแฟลตตำรวจเลยรับไม่ได้เป็นแบบเอาขึ้นมา
ถึงเวลา แล้วผมใคร
ดิฉันเอง
นั่นไงเห็นไหมผมตัวเองโอ้
นึกว่าเป็นมะเร็งย่อมๆอ่ะ
ใช่แล้วก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็หยิบทิ้งหยิบทิ้ง
เอาใส่ถุงมือเหรอ
หยิบเองเลยเหรอ
เปล่าเลยอ่ะเปล่า
แต่ไม่เป็นไรก็ผมเราเองไง
เพราะว่าไม่มีผมสามีอยู่แล้วก็สามีไม่มีผมไง
เมาสามีเดี๋ยวสามีดูอยู่นะ
เป็นหนังศีรษะของสามีมาติดที่ผมเราน่ารักมากเลย
อันดับ7ค่ะรีโมททีวี
หยุด
ใช่
แต่บางบ้านก็ฝุ่นขึ้นเป็นไฮดรอลิกเหมือนกัน
ต้องเช็ดมะ
เช็ดน้องเช็ดอยู่แล้วนะอันนี้
น้องอะเช็ดพี่ก็เช็ดแล้วนี่วิธีทำความสะอาดเขาบอกว่าก็คือเอาง่ายๆนะคะเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยหมาดๆมาเช็ดกัน
พี่เช็ดมา บางท่านอาจจะไม่คิดมากเห็นว่าเป็นมือคนสนิทในบ้านก็เลยไม่ได้เช็ด
แต่มือคนสิอาจจะเพิ่งทานไก่ทอดมามันๆลูกดิฉันไงล่ะ
ล้าง อ๋อแล้วมาจับ
ทานไก่เสร็จแม่จับดูช่อง32กดรึดมันแผลบเลยในรีโมท
ยัน ก็เลยต้องเช็ดบ้าง
ใช่ต้องเช็ดบ้าง
หรือเวลาเช็ดทีละปุ่มเลยคุณผู้ชมมีความสุขมากเวลาทำความสะอาดรีโมทอ่ะ
อันนี้เข้าขั้นเป็นจิตตี้นิดนึงเป็นแบบ
จิตตี้ แล้วเคยมาคุยโทรศัพท์อยู่อุ้ยยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเอารีโมทไปด้วยจ้าเปิดกระเป๋า ลุงเอเปลี่ยนช่องไม่ได้จ้า เดี๋ยวเดินไปกดจ้าอ๋ออยู่ในเป๋าน้อง
อันดับที่ 6 ตะกร้าช้อปปิ้งรวมไปถึงรถเข็นช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้ยเราต้องไปทำความสะอาดให้เขาเหรอ
เราไม่ได้ต้องไปทำความสะอาดให้เขาแต่หมายความว่าให้พึงทราบไว้ว่าเป็นที่รวมของเชื้อโรคเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมพี่ซื้อเสร็จพี่วางเอาจ่ายของตะกร้านั้นก็มีคนต่อมาก็โอ้โหวันหนึ่งมีคนเดินเข้าซูเปอร์กี่คนล่ะ
วาย โอ้ กี่คนน่ะ แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ก็อันนี้คือไม่ใช่ว่าไปเอาตะกร้าเข้ามาล้างให้เราล้างไม่ใช่นะคะเราล้างมือเรา
ค่ะ
หมั่นทำความสะอาดมือบ่อยๆหรือเจลล้างมือ
อ๋อ
ฟึบฟึบฟึบอย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคได้บ้างอันดับที่ 5ฝาที่นั่งชักโครกซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทำเพื่อให้เราทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วเพราะมันก็เป็นที่ที่เราจะต้องแบบ
ค่ะ ค่ะ สระบะฮึมเปิด
สระบะ
แล้วบางที สลัมเบลงไปปั๊บเนี่ยมัน บางทีมันไม่ได้ลงทางเดียวเนอะโอเคลงทางเดียวไม่มีปัญหาไงไม่มีปากเสียง
ค่ะ มัน
ลงแล้วตีอ่ะ
จริงๆแล้วเขาบอกว่านี่โอ้โหมัน
แล้วของเราเราไม่ว่างอ่ะโอเคอาจจะมีกระดาษเปียกไปแคะบ้าง
ของเราเราไม่ค่อยรังเกียจเท่าไหร่
แต่ของเพื่อนอ่ะโอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อนสงครามโลกครั้งที่สี่อ่ะ
โอ้ไม่ได้ ส่งของเราเข้าไป
เว้ยตีขึ้นหมดเลย
แล้วเพื่อนทานอะไรไปไม่รู้
โอ้ เพื่อนไม่เลือกอาหารเลยอ่ะ
นี่เขาบอกว่าระบุไว้เลยนะว่าทุกตารางนิ้วบนฝานั่งชักโครกมีเชื้อโรคอาศัยอยู่ถึง295ตัวเวลาเรานั่งเสร็จปุ๊บแล้วเวลาเราจะชักโครกเนี่ยให้ปิดฝา
เฮ้ย เอาเหรอ
เพราะว่าเขาถ่ายให้ดูนะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคนที่ไม่ได้ปิดฝา
ค่ะ
คุณรู้ไหมคะคุณชักโครกไปเขามีฝาไว้ให้ปิดเวลาคุณชักแต่ถ้าคุณไม่ปิดเนี่ยสิ่งที่คุณชักลงไปปุ๊บมันก็ฟุ้งกระจายลอยไปจนถึงที่ซิงค์เซิงแปรงสีฟันอะไรโดนหมดเลยนะ
อ๋อ เอาก็ลงไปแล้วไงมันจะขึ้นมาได้ยัง
มันเป็นสิ่งที่ลอยขึ้นมาแล้วเรามองไม่เห็น
ว้ายก็เลยออกก็เลยดีไซน์ฝามา
ให้ปิดทุกครั้งเวลาชักโครกต้องปิดฝาเพิ่งรู้เหมือนกันชอบดูไงไม่ทันชอบดูเวลาลงสะอาดไหมลงหมดไม่หมดเดี๋ยวฉันจะยืนรอจนน้ำเต็มแล้วฉันจะกดอีกทีดูทุกครั้ง
ทันไหมอ่ะ แล้วก็เปิดไว้อย่างนั้น
และนั่นแหละเชื้อโรคก็ขึ้นมาที่หน้าฉันหมดเลย
น้องดูตลอดเลยอ่ะ
น้องเหมือนพี่
ปะทะ face to face เลย ทำไงดีอ่ะ
ต้องปิดฝาพี่วิลลี่บอกต้องปิดฝาเลยเราไม่ทางรู้อันดับ4ใกล้ตัวมาก
โอ้ย
โทรศัพท์มือถือ
เฮ้ย สะอาดมากเพราะว่าเราใช้อยู่คนเดียว
แต่คุณอย่าลืมว่าอุณหภูมิอุ่นๆของร่างกายเราเนี่ยที่จับเขาไว้เนี่ยเป็นแหล่งที่ทำให้เชื้อโรคอยู่ได้อย่างมีความสุขเจริญเติบโตได้อย่างดี
happy มาก
โภชนาการน้ำลายที่เราคุยไปขี้ใครจากมือที่จับโอ้เชื้อโรค happy
แล้วเป็นมาบางทีแบบบางคนแบบพี่แหม่มคะขอโทษนะคะนี่สมมตินี่ใครไม่รู้นะวิลลี่ค่ะ
ไม่โอ้โหแล้วน้องไปจับอะไรมาน้ำลงน้ำลายน้องอยู่ตรงนี้
คุย วิธีการก็คือไม่ต้องแนบเคยแล้วไม่ต้องแนบอย่างนี้
speakerphone เลย
ค่ะพี่วิลลี่ว่าไงคะให้พี่วิลลี่คุยดังหน่อย <laughs> ว่าไงอ้ย่างเงี้ย
โอ เห็นไหมเนี่ยเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคอีกเหมือนกัน
แล้วทำความสะอาดยังไงอ่ะเช็ดได้ต้องเช็ดบ้าง
เช็ดหรือถ้าเกิดเครียดมากๆหรือว่ามันรู้สึกว่ามันสกปรกมากเนี่ยชุบแอลกอฮอล์
อ๋อ
ที่สำคัญ ปิดเครื่องก่อนนะคะไม่ใช่จะใช้เสร็จเธอรอฉันแป๊บนึงนะเธออย่าเพิ่งวางสายนะเดี๋ยวฉันเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนเจ๊งกระบงเครื่อง
ทำไม เดี๋ยวฉันเช็ดก่อน เอาเจ๊งเหรอ
เจ๊งเพราะว่ามันจะมีเนี่ยน้ำหรือความชื้นหรืออะไรมันจะมีผลกับเครื่องข้างในอันดับ3นะคะคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์โอ้โหเขาบอกว่าสำรวจแล้วเนี่ยสกปรกกว่านั่งชักโครกถึง40เท่านะ
ฮะ สกปรกกับฝาโถ
จริง เพราะว่ามันเป็นแหล่งหมักหมมเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคแล้วมันไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันไงคะอันดับที่ 2สวิตช์ต่างๆที่ปิดและเปิดไฟ
ค่ะ มันก็มือเราเอง
เอาแต่มีมือคนอื่นคนนู้นคนนี้แล้วเรามือเราบางทีเราไม่รู้เราไปจับอะไรมาหรือเราเพิ่งกลับมาบ้านเอาเล่นกับหมาเล่นกับหมาเสร็จโอ๊ยมืดมืดมืดเปิดไฟ
แล้วถ้าเป็นศูนย์การค้าแม่บ้านคงลาออกเลยอะเนาะ
ก็นี่ไงถ้าศูนย์การค้าก็คือปุ่มกดลิฟต์นี่แหละตัวดี
กี่ชั้นอะ
กดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงวันละกี่ล้านคนล่ะ
เราก็อย่างนี้สิเราก็ไม่ต้องกดเองบอกให้เพื่อนที่ไปด้วยกับเราแกกดนี้เนี่ยจะขึ้นเลยก็ให้แกกด
แล้วสมมติเราไปถ้าสมมติเราไปคนเดียวอ่ะพี่เคยใช้อย่างนี้นะแบบใช้ศอก
ใช้สองใช่
อันดับที่หนึ่ง
มันคือ
เงิน แบงค์ธนบัตรเหรียญต่างๆนี่แหละ
โอ้สกปรกกี่มือล่ะ
ผ่านมากี่มือแล้วเขาบอกว่าเนี่ยนะคะที่เราหยิบจ่ายกันทุกวันนี้เนี่ยมีเชื้อโรคอยู่ประมาณ 135,000 ตัวทำความสะอาดทำยังไงคะไม่ใช่ไปทำความสะอาดเหรียญหรือทำความสะอาดแบงค์ไม่ใช่เอาผ้าชุบน้ำไปเช็ดแบงค์นะล้างมือของเราเองหรือว่าเอาเจลเนี่ย เจลล้างมือก็ล้างไป
ล้างไป คือจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะคะฟังเราแล้วเนี่ยหมายความว่า10ข้อเนี่ยก็ค่อยทยอยทำวันนี้ทำคีย์บอร์ดเสร็จอีกวันนึงก็นึกขึ้นได้ก็เช็ดโทรศัพท์บ้าง
นี่แหละ เช็ดโทรศัพท์หน่อย นี่ก็คือ10อันดับสิ่งใกล้ตัวเราที่มีเชื้อโรคมาก
ซึ่งจริงๆนอกจาก10อะน้องว่ายังมีอีกนะ
ใช่แต่อันนี้เอาที่แบบใกล้ตัวที่สุดที่เราสามารถแบบจัดการกับมันได้บ้าง นะขอบคุณที่มานะคะจาก Top 10 Thailand ค่ะ
โอ้โห10 ข้อเลยคอแห้งปะคะ
คอแห้งเลย1 ต่อ 1
ดื่มน้ำพันหน่อย
ตายอะค่ะอันนี้แอลกอฮอล์1 ต่อ 1แล้วนะคะ
1 ต่อ 1ตอนนี้จะกู้คืนเอาคะแนนคืนด้วยนี่เลยค่ะวิธีการสังเกตยางระเบิด
โอ้โหนี่ฉีกมาเลยนะ
ยางระเบิดนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องแค่ขนมครกนะคะ วิธีการสังเกตยางระเบิด
โอ้โหนี่ฉีกมาเลยนะ
ยางระเบิดนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องแค่ขนมครกนะคะมันก็มีประโยชน์ของมันเหมือนกันถ้าสมมติว่าได้รับรู้ข้อมูลแล้วเนี่ย
แต่จริงอันนี้มีประโยชน์เพราะว่าบางทีขับรถไปส่งลูกเองแล้วชอบขับรถเองไง
จ้ะ
แต่อันนี้ไม่มีความรู้จริงๆว่าถ้าเกิดยางระเบิดเราจะต้องทำยังไง
เมื่อระเบิดด้านซ้าย
ค่ะ
รถยนต์ก็แฉลบแฉลบแฉลบไปด้านซ้ายก่อนแล้วก็จะสะบัดกลับและสะบัดไปด้านซ้ายอีกทีสลับกันไปมาเนี่ยแหละค่ะมันก็แล้วแต่คือไม่ได้ฟิกซ์ตายตัว
อ๋ออันนี้คือให้สังเกตไว้ว่าเนี้ยอาจจะมีการระเบิดได้แล้ว
ให้สังเกตก่อนพอสังเกตปั๊บวิธีแก้ปัญหาถ้ายางระเบิดอย่างแรกที่แนะนำ
ค่ะ
มีสติ
เหยียบเบรกหรืออ๋อมีสติก่อนจริง
ต้องมีสติเพราะถ้าไม่มีสติเราจะจัดการกับสิ่งที่อ้นกำลังจะบอกไม่ได้พอจะมีสติกลับเข้ามาได้ปั๊บ อย่าเหยียบเบรกขอร้องได้ป่ะ
อ้าวก็มันจะแถไปแถมา
ขอร้องได้ไหมเห็นกับน้องอย่าเหยียบเบรก
โอเคสัญญา
มันอันตรายอย่าเหยียบเบรก
อ๋อห้ามปึ้งอย่างนี้ไม่ได้เลย
การเหยียบเบรกจะเกิดอันตรายคือยิ่งพอรู้ว่ายางแตกคนแต่สัญชาตญาณไงอยากจะให้รถหยุด
ใช่
ทันใดนั้นจะเหยียบเบรกไม่ต้องปล่อยฟรีไปก่อน
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่รถเราเราเหยียบเบรกได้นะสมมติยางรถ10 ล้อแตก
อ๋อไม่ใช่โอเคไม่ใช่
รถเราเหยียบเบรกได้
โอเคอนุญาต
ไม่ได้หมายความว่า10 ล้อยางแตกทุกคนในทเวห้ามเหยียบเบรกไม่ใช่
ก็
เข้าใจใช่ปะ
จบกันนะจบชีวิตเข้าใจแล้วเข้าใจมา
น้องอยากพูดให้เห็นภาพ
ชัดมาก
แต่นี่ในกรณีที่เราพอคุมได้ขับมาอย่างน้องเนี้ย60เนี้ย40คุมใครจะคุมไม่ได้
ของน้องไม่มีวันยางแตกอ่ะ
<laughs> ดูถูกอ่ะ
มั่นใจอ่ะพี่มั่นใจ
บ้าบางทีก็ยางอาจจะบางน้องก็ไม่ได้ดู
โอ้โหไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเข้าเช็คเดี๋ยวเข้าเช็คอยู่นั่นน่ะ
แต่ถ้าสมมติอ้นศรีพรรณขับมา60ถ้ารถก็คือจอดเลย <laughs> อ้นศรีพรรณมันต้องลดแล้วแต่สำหรับคุณแหม่มคัทลียาถ้าขับมาถอน
อาจจะถอนจากคันเร่งค่อยๆถอน
เร่งไปเรื่อยๆบดยางไปไม่ได้
ระเบิดอ่ะโอเคเข้าใจ
ให้ติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานช่วยเหลือต่างๆซึ่งติดต่อจากอะไรจากโทรศัพท์มือถือที่ใช้กระดาษเปียกเช็ดแล้ว
จ้ะ
เช็ดด้วยนะ
แอลกอฮอล์ด้วยฟึบฟึบฟึบฮัลโหล
ใช่โทรหานะคะขอความช่วยเหลือจะโทรหาใครเป็นคนแรกคะ
โทรหาเพื่อนหรือสามีหรือพี่ชายหรืออะไรว่าไป
หรือกิ๊กเกิ๊กอะไรช่วงนั้นที่เรียกได้เร็วที่สุดอะ
เอามาก่อนเอามาก่อน
เอามาก่อนเลยการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุยางระเบิดอันนี้เป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะตรวจสภาพของยางอย่างสม่ำเสมอเช่นรอยฉีกขาดตรวจสอบความดันลมยางอย่างสม่ำเสมอทำความสะอาดยางอย่างสม่ำเสมอ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ควรทำความสะอาดทั่วทั้งเส้นโอ้โหผมพังเลยอะ บอกให้แต่ว่าถ้าเข้า car care เขาก็ดูแลให้อยู่แล้ว
ใช่
บำรุงรักษาตามระยะทางที่ระบุไว้ในคู่มือนะคะตรวจสอบช่วงล่างสลับยางถ่วงยาง ทุกๆ 10,000 กิโลเมตรโอ้ต้องถูกต้องสลับยางด้วย
ต้องเช็คนะก็เขาจะมีใบบอกนะหรือพวกที่แบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ
จ้ะ
5,000 หรือ 10,000 อะไรเงี้ยก็ต้องทำตามก็แนะนำนะคะเขาบอกว่าทางที่ดีควรขับรถในระดับความเร็วที่ถือว่าปลอดภัยในเขาเรียกว่า defensive driving
ค่ะ
เนาะคือความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอบคุณที่มานะคะนิตยสารลิซ่าและเว็บ 88db.com ค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมคะวันนี้นะคะเรื่องราวต่างๆก็โอ้โหเป็นประโยชน์เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินได้ประโยชน์กับเราแป๊บๆเวลาหมดแล้วนะ
นี่ไงแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะพบกับเราได้ทุกๆวันจันทร์อังคารเวลาบ่าย 2 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง
ทาง Modern Nine TV นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก
ค่ะ
Forever 21 แล้วก็ Angel Crystal Park ค่ะเครื่องประดับ
เครื่องประดับจากอุลาล่า
อุลาล่านะคะอย่าลืมนะคะรู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่างเพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพรรณโชว์สวัสดีค่ะ
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชว์สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ยขึ้นป้ายว่าอะไรเอาหมอนไว้ด้านหลังค่ะแม่
เอาหมอนลายไว้ คุณผู้ชม happy นะคะ
เหมือนคุณผู้ชมนั่งดูการถ่ายทำไปด้วยไง
จะอยู่ในนี้เลย
ไม่ใช่จะมาดูแบบสำเร็จคุณผู้ชมไม่ได้นะคุณผู้ชมก็ต้องแบกรับบางส่วนของเราไว้ด้วย
ต้องเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของเราไปเลย
ใช่ชวนคุยนิดนึงว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของการเกิดของน้อง14คือวันอะไร
วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ทันใดนั้นไม่กลับหัวจริงๆออกวันวาเลนไทน์ได้ก็คิดในใจทำไมคุณตุ๊กไม่ผ่าล่ะคะแล้วก็ยื้อมาถึงวันที่16
ไม่งั้นจะได้เป็นเด็กที่เกิดวันวาเลนไท
วันวาเลนไทน์แล้วก็ชื่อน้องวาเลนไทน์แต่หน้าล่ะ
น์